กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการไก่กุ๊กกุ๊กพาเล่นเกมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกมมาใหม่ล่าสุดอย่าง Shining Land นะครับ ทะลุมิตินะครับ เป็นเกมนะ MMORPG แนวการ์ตูนอนิเมะน่ารักกันนะครับ ภาพสวยด้วยนะ ถ้าอยากเกมนี้เป็นยังไงก็ไปดูอาชีพกันเลยครับ ว่าเกมนี้มีกี่อาชีพกันนะ ไปกันเลยไป เกมนี้มันจะมีแค่สามอาชีพเท่านั้นมีนักธนู นักธนูมันจะเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนเพศได้ครับ นี่ มีภาคไทยครับใส่ผ้าผมเหยื่อหนีไม่พ้นนะครับ โอ้โห มีเพศหญิงครับ อันนี้สำหรับยิงไกลครับ นี่ก็คือนักดาบใหญ่นักดาบนะครับ ใช่ไหมดินักรบนักรบก็นักดาบนั่นแหละ สามารถเปลี่ยนเพศได้ครับนี่ โอ้โห นี่ก็นักเวทครับ สามารถเปลี่ยนเพศได้ด้วย โอ้โห แม่งหน้าอย่างหล่อเวน ป้า ว้าว อะไรกันน่ะ โอ้ยโอ้ยซูมได้ได้ โอ้โห แม่ ตัดเข้าในเกมกันเลยดีกว่า ไป ไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่กับเกมครับ เกมสามารถหามุมมองซูมเข้าซูมออกได้ครับ แต่ต้องเราต้องอยู่ข้างหน้าอ้าวเฮ้ยทำไมตอนนี้ซูมไม่ได้วะ นี่ซูมได้ครับนี่ แบบเท่ๆไปเลยครับนี่ skill ครับปั๊บเราเลือกนักดาบมา ผมเล่นนักดาบครับผม กดนี้มาทำ quest อัตโนมัติเลย นี่ครับ นี่มันให้ไป สร้างตีเลบร้านตีเลบคือสุดยอดอาวุธในการหาในเกมนี้ครับ ปั๊บ โอ้ยของกาก เราต้องมีเพชรในนี้ในการหลอมอาวุธนะครับ เกมนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับ ตีอาวุธเลยห้าครั้ง สามารถ ปรับเป็นตีอัตโนมัติก็คือตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบนะครับ จนกว่าเราจะหยุดเล่นเกมนี้ ตีไปสามครั้ง สี่ครั้ง สำเร็จแล้ว quest แต่เราก็ยังไม่ได้อาวุธดีๆเลย ไป อัพตัวละครให้ถึงเวลยี่แปดโอเค หลอมอาวุธอีกแล้วห้าครั้งโอ้อะไรเนี่ย นี่เราได้อาวุธสีม่วงมาโอ้แตกดีใช้ได้เปลี่ยน ตีไปเลยห้าครั้ง แม่เกมก็มีแค่นี้นะ โอเคสำเร็จ quest แล้วไป แนะนำเลยเราต้องผ่านด่านใน staff ครับคือ dungeon ในเรื่อง นี่มันก็คือตาการสู้กับ monster ครับไปกันเลยไป ตอนนี้เราอยู่ด่านสองขีดเจ็ด มาไอเวน มึงคือใครเทลาแสงเงาเหรอ เจอ เจอท่านเจอท่านบูมเงามืดเถอะมา เวนมา มาดิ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 เอาปราบแล้วสักงั้น โอ้โหเราชนะแบบใสๆครับสามารถเป็นด่านถัดไปได้เลย นี่ โอ้ย ตอนนี้เราอยู่กับ ราชากิ้งก่าอะกิ้งก่าไม่ตัวใหญ่จัง แต่ก็ไม่คณามือเราหรอกเว้ย มาเด้มาเด้เวน มาอะมาอะฟื้นฟูหน่อยฟื้นฟูหน่อยฟื้นฟูหน่อยโอเค ภาพอย่างสวยก็น่ารักครับไปอีกสักตานะครับ ตอนนี้เราอยู่สองขีดเก้าครับ มา โอ้โหย มาดิมาดิ ทุติยักษ์มังกรครับอืมมันเหมือนมังกรตรงไหนยังไม่รู้เลย มาเจออันติของคู่หูแล้วหน่อยนี่สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงงู หมดติ้วปลาแล้วครับ โอเค นี่ครับ อีกสักตาไปอีกสักตา เอาเลย มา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 ทำไมอ่ะทำไมหรอทำไมหรอมีหาหรอฮะ ฮะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเจอคุณอีกแล้วนะเทพเงาแสงเงาอ่ะเจอท่านบูมเงามืดเถอะอย่างงี้ มา ท่านบูมนักปราชญ์แห่งเงามืด นี่ แต่ถ้าเป็นแสงชัดๆเลย ไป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  แต่ละด่านมันจะจบที่ด่านที่สิบสองมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ โอ้โหมันเริ่มค่ายากครับเพราะว่าพลังลบมันเริ่มเยอะแล้ว มา มามาฟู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  โอ้โหโอ้โห ทำไมอ่ะทำไมอ่ะนี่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  นี่ นี่ปรับแล้วนะปรับแล้ว โอเค ใส่เข้าไปไปอีกด่านสุดท้ายเลย มาครับมาครับ เอาเลยทุติยมังกรอีกแล้ว ตีไม่เข้าเลยทีนี้ มันเก่งเกินไปเราต้องฟื้นฟู ต้องฟื้นฟู หลบนี้หลบแบบเท่ๆครับหลบแบบเท่ๆ ถ้างั้นเราตายแน่ โอเค มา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 ทำไมหรอทำไมหรอ ทำไมหรอนี่ โอเคออกกันเถอะ นะครับถ้ามันตีเหล็กเสร็จแล้วได้ของดีมันจะขึ้นอย่างนี้ให้เรากดใส่นะครับถ้าพลังลบหรืออะไรสแต็กมันดีกว่าอันเก่าครับกดใส่ไปเลย นะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ โอ้สี่ห้าเลยไปกดใส่เลย เอ็กกดทำ quest อะไรเสร็จมาแล้วทุกอย่างเสร็จมาแล้วปั๊บเลยเสร็จแล้วเราก็อัพขั้นเลยนี่ แล้วขั้นสำเร็จจาก ผู้ฝีมือเป็นผู้กล้าครับนี่ อะไรท้ารบกับเป็นยายก็คือล่าปีศาจครับหมวดล่าปีศาจครับ นี่หมวดวิหารทดสอบและแควนสัตว์นะครับ เราจะมาเล่นวิหารทดสอบกันนะครับ มา พี่พร้อมแล้วน้อง ทำไมอ่ะ คิงโจ๊กเกอร์กันเลย มาเจอคิงหมูโจ๊กบูมเถอะ มากลายเป็น หมูทำโจ๊กให้พี่หน่อยนะ โอ้ยโจ๊กพี่จะอร่อยเหรอมามามาจะด่าพี่เอาโดนสตาร์ทอ้าว มาหมุนติ้วติ้วติ้วมาดิเวนมีปัญหาเหรอ ข้าเก่งที่สุดเลยนะ ทำอะไรข้าได้อ่ะ มา เอาสตาร์ทอีกแล้วมามาเลย จะทำอะไรข้าได้ ข้าเก่งที่สุดเลยนะ ปราบเรียบร้อยเราก็ได้ตั๋วกับแท่งทองที่เอาไป หาอาวุธหาหาอาวุธนะครับ โอเคเสร็จสิ้น ล้อมก้อนสิบครั้งอีกแล้ว ล้อมไปเลยอัตโนมัติไม่ต้องสนใคร เราจะมาดูนักล่าปีศาจของ แคว้นล่าปีศาจครับบอสครับตอนนี้เราเล่นถึงราชากิ้งก่าครับท้ารบได้เลยราคากิ้งก่าเรา มา มันคือบอสโลกดีๆนี่เอง กำลังเดินไปเรามีกับช้างคู่ชัดใจฮีโร่ชุดไทยที่เป็น อ้าว มาทำไมวะเราเนี่ย โอ้โหจะมาโชว์แม่งมันตีไปหมดแล้วอันนี้ก็คือ skin นะครับนี่เอาไปเลยเดี๋ยวเราลอง อะไรกัน มามามา เรามาสู้กับแม่มด ตกฟ้าครับเขาเนื่องจากปีกหักนะครับ <laughs> จะบ้าเหรอ มาสิมาสิไม่ผ่าหรอไม่ผ่าหรอ จะจริงก็เข้ามา ทำไมหรอทำไมหรอโอ้โหย โอ้โหยมาดิมาดิ มาดิไม่ผ่าหรอฮะ ทำไมอ่ะพี่คือนักรบระดับหนึ่งเลยครับโอ้โหย เดี๋ยวจะให้ขึ้นฟ้าเองอัตโนมัติเลยมา มา มาแล้วครับมาแล้ว มาอย่างมายุ่งกันแล้ว มาแล้วเลยตรงนี้กำลังตีบอสอยู่ โอเคปราบเรียบร้อย โอเคได้ได้ที่อัปปีครับไม่ ใส่ จะรู้สึกกินนี้เรียบร้อย เว้ยเรามีอะไรดีครับ ทำลายสัตว์เลี้ยงโอ้พระเจ้าลายแทง คุณอยู่ในแผนที่พิเศษออกจากด่านดิจะอยู่ทำไมอ่ะ ตอนนี้มีบทหาสมบัติครับก็คือเราก็ อาสลามเนี้ยดึงมาให้ได้ อย่างนี้แต่มันนานไปแล้วก็ปล่อยไปเลย เออมีหมดเลยอารีนาก็ พี พี ปกติครับ เออเอาพลังลบแบบไหนดี เออนี่แล้วกัน แม่งโคตรสุดละเอา สามสองมาสู้สามสิบ มา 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 ทำไมอ่ะมีปัญหาเหรอ ฮะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เสร็จสิ้น ออกไม่ได้อยู่ไหม ลายแทงเราก็เลยไปแล้ว กำไรนี่ก็เลยไปแล้ว มีอะไรอีกมากมายครับนี่บางอันก็ไม่ยังไม่จบแล้วครับ อย่างนี้ก็คือด่านจนภัยครับ แต่เพิ่งปลดล็อกด่านเลยครับ ไปเข้าด่านกันเลย โอ้ เอาชนะลิเลียมให้หมดหกครั้งครับมาทำไมอ่ะมีปัญหาหรอ ฮะ โอ้โหแม่งเก่งชิบหายโอ้โหยโอ้โหย โอ้โหยมาดิมาดิมาดิทำไมอ่ะ สำเร็จแล้ว แล้วก็ไปกำจัด monster อีกหกครั้ง มาเอามองไม่เห็นมองไม่เห็นเราก็หันให้ผู้ชมดูครับ โอ้โหฝนดาบเราตกใครวะนี่ไม่ใช่ของกูแน่ๆเลย แม่ง สำเร็จครับ เอาเหลืออีกตัวหนึ่งอะไรตัวหนึ่ง ไปต่อไปต่อไปข้างในอีกหกครั้ง โอ้โห เจอนี่ครับนี่นักเวทอะไรนะรับจ้าง ไม่รับจ้างใครเหมือนกัน โอ้โห ที่เมื่อกี้เราเกิดอะไรขึ้นวะ อือหือ เคลียร์คอขวาอีกหกครั้ง แล้วก็จะมาถึงบอส มา ทำไมอ่ะ เออ หรือเราได้ skin ใหม่ก็ไม่รู้นะ เออเมื่อก่อนเราจะมีสามมั่ง เออเราปลดล็อก skill ใหม่แล้ว เออดีเหมือนกัน บอสปรากฏกาย อสูรทะเลยักษ์ เริ่มจากการ มาช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันเลยช่วยกันเลย มา เอาบอสให้ลงนรกไปเลย ไป ตายตายตายไปซะตายไปซะ ตายปราบเรียบร้อยเราชนะ เคลียร์ได้สำเร็จ เกมนี้ก็มีระบบพวกอัพอาวุธนะครับ เอา นี่เปล่าวะ มีแต่ระบบหลอมอาวุธนะครับนี่อัพเวลไปเลย ก็คือ ยังไงเนี่ยอันนี้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ช่างมันก่อน หมดนี้ เขามีหมดที่ร้านค้าตีเหล็กนะครับนี้มันจะตีไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะได้ของดีๆครับ ใส่ไปเลยก็แยกทิ้ง แล้วก็มีระบบสัตว์เลี้ยงครับ นี่สัตว์เลี้ยง มีสองตัวครับนี่ เราสามารถอัพหรือฝึกได้ครับ ตอนนี้เราฝึกได้สามครั้ง นี่ หรือเราก็มีระบบปีกครับ นี่ครับ มีระบบ รูปลักษณ์หรือนี่มีสกีนี่แต่ละตัวโอ้โหมีรถด้วย นี่คือระบบซุนนะครับนี่ คอสตูมคอสตูมนี่ก็คือผม แล้วนี่ก็คือชุดเลยหรือแรกอะไรก็จะอย่างนี้แหละนี่ โอ้โห นี่ ทำนายสัตว์เลี้ยง เราจะมาดูว่าความเกลือเรา โหขนาดไหนครับไป อุ้ยทองว่ะทอง ไป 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 นี่เราได้อะไร หนูแค่นี้ครับไปสิบครั้ง ไป นี่กดเข้าไปเลยไม่ได้เลยเลยเกลือ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปครับขอครับไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปละเว้ยไปแล้ว